بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ท่านพี่น้องที่ ได้มารับฟัง ในวันนี้ทุกท่านนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความดีงามและก็ การใช้ชีวิตอยู่ในนครมะดีนะห์เมืองของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักยิ่งของเราทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่เราสัมผัสได้ ตั้งแต่วันที่เราเข้าสู่นครมะดีนะห์ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราอยู่ที่นี่เรารู้สึกมีความสุข นะครับในสภาพผู้คนที่มากมายหลายเชื้อชาติ นี่คือเมืองของท่านรอซูลุลลอฮ์ เมืองที่นบีขอดุอาให้มีความบารอกัต นะครับขอให้เมืองนี้มีความจำเริญ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นอยู่ อาหารการกิน การค้าขาย นะครับนี่คือ สิ่งที่เป็นความบารอกัตและความสิริมงคลที่ ท่านนบีขอดุอาไว้ มันมีมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ความบารอกัตก็ยังคงอยู่ ผมว่าเราทุกคน สัมผัสได้ ถึงความสงบ ถึงความสุข ที่เรา ได้มาเยือน บ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งสำคัญมาก นั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบุคคลที่ มีความรัก มีความห่วงใย ต่อประชาชาติของท่าน ไม่ใช่เฉพาะบรรดาซอฮาบะห์อย่างเดียวเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงกรุณา ต่อบ่าวของพระองค์ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ในขณะที่พระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จ สร้างมัคลูกทั้งหมด อัลลอฮฺบอกว่า แท้จริงแล้ว ความเราะห์มัตนั้นอินนะเราะห์มะตีกอลบัตกอฎบี หมายถึงว่าอะไรครับ อินนะเราะห์มะตีกอลบัตกอฎบี ความเมตตาของฉันนั้น มันมาก่อนความกลิ้วโกรธของฉัน ฉะนั้นหมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีความเมตตาที่สุดสำหรับพวงบ่าวของพระองค์ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความเมตตาที่เรา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีต่อบรรดาประชาชาติของท่าน พี่น้องดูความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านนบีอยู่กับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในขณะที่บรรดาเชลยศึกถูกนำมาต่อหน้าท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วท่านนบีก็ยกตัวอย่างบอกว่า พวกเจ้าเห็นหรือไม่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเชลยศึก แล้วเขาก็อุ้มเด็กลูกของเขาเนี่ย ไว้ที่หน้าอกของเขาเพื่อที่จะให้ลูกของเขานั้นได้ดื่มน้ำนม แล้วนบีเขายกตัวอย่างบอกว่า พวกเจ้าเห็นหรือไม่ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย นางจะยอมไหมที่จะโยนลูกของนางลงในไฟนรก บรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบเป็นเสียงเดียวบอกว่าไม่มีทาง เพราะด้วยกับคนเป็นแม่ มีความรักต่อลูกมาก แม้กระทั่งลูกบาดเจ็บอะไรนิดหน่อยแม่ก็นอนไม่หลับ แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮุอัรฮะมุอัลลอฮุอัรฮะมุบิอิบาดิฮิ อัลลอฮ์นั้นมีความเมตตายิ่งกว่า ผู้หญิงคนนี้เสียอีก ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังให้น้ำนมลูก นะครับปกป้องลูกของตัวเองมีความห่วงใยต่อลูกมาก แต่นบีบอกว่าอัลลอฮุอัรฮะมุบิอิบาดิฮิ มินนาดิฮิบิวะลาดิฮา อัลลอฮ์นั้นมีมีความเมตตา ต่อพวงเบาของพระองค์ยิ่งกว่า แม่คนนี้ที่มีความเมตตาและรักต่อเด็ก นี่คือความเราะห์มัตความสิริมงคลที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์พี่น้องครับ หะดีษของท่านนบีบอกว่าอินนัลิลลาฮิ มิอะตะเราะห์มะ สำหรับอัลลอฮ์แล้วนั้น มีความเมตตาถึงหนึ่งร้อยความเมตตา แต่เมตตาความเมตตาที่เราได้จากอัลลอฮ์ที่เราใช้ชีวิตอยู่บนดุนยานี้คือหนึ่งในหนึ่งร้อยเท่านั้น มันเยอะไหมครับพี่น้อง นี่คือความสุขความดีงามที่เราได้เราใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้คือหนึ่งในหนึ่งร้อย แสดงว่ายังเหลืออีกเก้าสิบเก้าความเมตตาที่พระองค์นั้นจะ เก็บเอาไว้ให้กับเบาบรรดาผู้ศรัทธาในวันกิยามะฮ์ เราไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ที่พระองค์จะให้เราในวันนั้นพี่น้องครับ มันจะมากขนาดไหน เอ๊ะนี่แค่เพียงหนึ่งในเก้าหนึ่งในหนึ่งร้อยพี่น้องครับแล้วยังเหลืออีกเก้าสิบเก้าที่อัลลอฮ์จะมอบให้เราที่เรายังรอคอยอยู่ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ วันนี้เราต้องถามตัวเองว่าเราไม่อยากได้อีกเก้าสิบเก้าที่เหลือ เราไม่อยากได้เลยครับ ทุกคนอยากได้ แล้วเราต้องทำยังไงที่เราจะได้ความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่เหลืออยู่ นอกจากเราจะเป็นชาวสวรรค์เท่านั้น พี่น้องมาดูความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะฮ์ อินนัลลอฮะยุดนิลมุมิน อัลลอฮ์จะเอาบ่าวคนหนึ่ง แท้จริงแล้วในวันกิยามะฮ์นั้นอัลลอฮ์จะเอาบ่าวคนหนึ่งมาอยู่ใกล้พระองค์ แล้วยังไงพี่น้องครับ อัลลอฮ์จะกั้นม่าน แสดงว่า ในวันกิยามะฮ์นั้น บุคคลบุคคลคนหนึ่ง ที่เขาจะได้อยู่กับอัลลอฮ์สองต่อสอง อัลลอฮ์ก็กั้นม่านซึ่งไม่มีใครเห็นเลยว่า ระหว่างเขากับอัลลอฮ์นั้นสนทนาอะไรกัน แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยื่นสมุดบันทึกให้ หมายถึงว่าเขาได้รับสมุดบันทึกที่เขาเคยทำเอาไว้ในดุนยา และอัลลอฮ์ถามว่า อะตะริฟุฮาซาอะตะริฟุฮาซา บาปอันเนี้ยความผิดอันเนี้ยความชั่วเนี้ย ใช่หรือไม่ ที่เจ้านั้นได้ทำเอาไว้ สองต่อสองนะครับพี่น้อง พระองค์ไม่ได้ประจานบ่าวของพระองค์ พระองค์ปกปิดความชั่วของเขาไม่ให้สิ่งถูกสร้างทั้งหมดรับรู้ในวันกิยามะฮ์ นี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์สนทนากับเขา และอัลลอฮ์ก็ถามกับเขาว่าว่า บาปอันเนี้ยความชั่วอันเนี้ย ที่ไปทำในวันนั้นเวลานั้นเนี่ย ใช่หรือไม่ บ่าวคนนี้ก็บอกว่าใช่ครับ ยอมรับ แล้วเมื่อเขายอมรับเขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย ชีวิตของเขาต้องหายนะ ชีวิตของเขาต้องจบ สิ้นแล้วพี่น้องครับเพราะว่าความชั่วที่เขาทำเอาไว้ พี่น้องรู้ว่าเหตุการณ์ ในวันนั้นเนี่ยพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าถึงสภาพบุคคลนี้ อัลลอฮฺตะอาลาเปลี่ยน ในสมุดของเขานะครับที่มีความชั่ว จากสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยความชั่ว อัลลอฮ์เปลี่ยนให้เขาเป็นความดีทั้งหมด เพราะอะไรพี่น้อง เพราะอะไรทำไมอัลลอฮ์ถึงเปลี่ยนจากความชั่วให้มาเป็นความดี เพราะเมื่ออัลลอฮ์ถามบอกว่าไอ้ความชั่ววันนั้นเวลานั้นที่เขาไปทำเนี่ยใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่านะอาม เขายอมรับในสิ่งที่เขาทำ เขายอมรับในบาปที่เขาเคยทำกับอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์เปลี่ยนสมุดของเขาให้เป็นความดี อานะอักฟิรุฮาละกันโยมอัลลอฮ์บอกว่าวันนี้ฉันจะให้อภัยกับเจ้า วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัยกับเจ้า พี่น้องครับ นี่คือความเมตตาที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับบ่าว จนกระทั่งบางหะดีษบอกว่าผู้ชายคนนี้สุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วไอ้คนข้างนอกเห็น ลักษณะของการสุญูดของผู้ชายคนนี้ มีความรู้สึกยินดีกับผู้ชายคนนี้มากก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่เคยทำความผิดอะไรเลยนะครับได้เข้าเฝ้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วอัลลอฮฺตะอาลาให้อภัยโทษกับเขา หารู้ไหมพี่น้องครับ ในสมุดบันทึกของเขาที่เต็มไปด้วยความชั่ว แต่แค่เพียงแค่คำพูดบอกว่าเขายอมรับว่าสิ่งที่เขาทำในวันนั้นมันใช่ นี่คือความเมตตาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น ประทานให้กับบ่าวของพระองค์ มอบให้กับบ่าวของพระองค์ ฉะนั้นท่านพี่น้อง ที่เป็นผู้ศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน อัลลอฮฺมีความห่วงใย มีความรัก มีความเมตตา กับมนุษย์ทุกคน อัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ฟาติฮ์บอกว่า หากว่าอัลลอฮฺจะเอาโทษ นะครับ หากว่าอัลลอฮฺจะเอาโทษมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ นะครับบาปครั้งแรกที่เขาทำเนี่ย จะไม่มีใครอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินเลย เพราะทุกคนมีบาปเราทุกคนมีความผิด เราลองคิดดูว่าหากว่าอัลลอฮ์ลงโทษครั้งแรกที่เราทำบาป แม้กระทั่งสิงสารสัตว์ก็จะไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลยวะลากินยุอัคคิรุฮุมอิลาอาจัลินมุซัมมะ แต่ว่าอัลลอฮ์ประวิงเวลาถึงเวลาที่พระองค์ทรงกำหนด บางคนคิดได้ฮัมดุลิลละห์บางคนคิดไม่ได้จนกระทั่งทำลายศาสนา ทำลายความเป็นมุสลิมของเขาจนไม่เหลืออะไรเลย ฉะนั้นการที่อัลลอฮ์ประทานประวิงเวลาให้กับเรา นะครับวันนี้เราต้องย้อนกลับไปดูว่า เราทำบาปมามากทำไมเราไม่โดนลงโทษ นั่นคือความเมตตา อัลลอฮ์อาจจะให้เรา ได้มีโอกาสได้คิด ได้ทบทวนตัวเอง นะครับได้สำนึกผิด กับสิ่งที่เราได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา